ผมหลัง เดี๋ยวต้องดูการ์ดเอาเก็บใช่ไหม
ใช่ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมือไหม
ผมผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนสองใบครับ
อ่าได้ได้เปลี่ยนก่อนเลยอ่ะให้เปลี่ยนก่อนเลยอ่อนอ่อนให้ผมหน่อยเด้อผมผมฟุกทีนึงอะ
เออ <chuckles> ผมเห็นหลายรายการแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วก็ก็ชื่อชื่อพี่ไม่แหละ <chuckles>
ว่าไป
แล้วรอบออฟไลน์ไปไปไปแข่งไหมครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย
มีว่าจะไปแข่งของโคราชก็คือไปเล่นกันเฉยๆนะครับเล่นเอาการ์ดเอาอะไร
อืม
สบายสบายการ์ดน่าจะมาครบแล้วเล่นขำๆสบายๆงานขายใหญ่ก็ได้เอ้ยไม่เอาไม่เอาเราจะไม่พูด
top แปด top แปด top แปด <chuckles> ผมไปส่องมาหมดแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง ผมผมแค่ top สามสองสามสองสามสอง
แล้วนะ อ๋อ <chuckles>
ไม่โหดสามสองเองอ่ะ
โอเค อืม
ให้เริ่มก่อนเลยไหม
อ่ะเอาเลยครับเริ่มเดี๋ยวผมดูการ์ดก่อนยังไม่
โอเคอะไรนะสับสับแล้วก็ตัดครึ่งแล้วใช่ไหม
อ่าตัดอ่าตัดครึ่งอีกรอบก็ได้
อ่าโอเคโอเค
ผมจำไม่
อ่ะงั้นเริ่มเลยนะตัวสองครับว้าวใช้เลือกจนขัดไหม
ไม่จนไม่ขัดครับ
เลือกจากไหนดีครับเอาอะไรดีเอ่ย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 คนรวย
คนรวยเอฟเฟกต์ทำอะไรได้ครับคนรวยอ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเล่นนะ <chuckles>
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแต่ว่าส่วนมากเอามาจ่ายเกมไม่ค่อยได้
อืม
ใช้จริงจังจริงๆคือมันเป็นการ์ดไว้ปิดเกมยื่นให้อีกฝ่ายอีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้ความสามารถการนั้นได้
อืม
อ่าจ่ายสี่คนรวยครับลงฮอนทำอะไรไหม
อืมไม่ทำครับ
โอเคฮอนเสิร์ตนายเอาเจริญนายขึ้นจ่ายเจริญนายลง เอช อาร์ ทำอะไรไหม
เอส อาร์ ทำอะไรได้นะจุติ
จุติเปิดสองใบ
อ๋อ
แล้วก็เลือกหนึ่งใบขึ้นมือได้
โอเคครับ ครับ
เอาเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นเจ๊กแล้วกันมีไปใต้ล่างจบเลยครับ
มือเท่าไหร่ครับ
มือมีห้า
ผมจวนหนึ่งเอ่อ power เท่าไหร่บ้างนะครับสอ๋อสองกับสอง
สอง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 ใช่ <coughs> อย่ารังแกกันเลย
ความเจริญครับ
เอาอ่าเอาเลย
จวนสอง
นี่ตรงเป็นกูเลย
อืม จ่ายสองเจ้ม เรียกนาย
เฮ้ยกุยไนฮอนนี่นะ
นายเรียกเสิร์ชกุยทำอะไรไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
กุยเนาะกุยเสื้อน้ำเงิน
ไอ้ยากุยไนฮอนนะไม่ได้เห็นนานแล้วเด็กเนี่ยหรือว่าเป็นคุดคุดกุยไนฮอนนะโอ้
กุย หรือเปล่าอืมลงรถถัง
หึ
ทำอะไรไหมครับ
อ๋อเอาเอาเลยครับเอาเลยแย่จังเจอไปในพวกนี้ด้วยซีโร่รันกุยไนฮอน
จ่ายนายลงโคครับ
อ๋อโคลัมบัสเอาเลยเอาเลยมีโรคเอียกป่าวะนะ
อืมมือห้าด้วยเออรถถังตี เอช อาร์ ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะเอาไอเอาพลังเท่าไหร่นะสองหรือว่าหนึ่ง
สอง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 
สองใช่ไหม อืมสองมันจะชนกันอ่า
หึรถถังมันสามไหมเหรอ
เดี๋ยวนะอีกตัวอ๋ออ๋อเออใช่ ใช่โอเคใช่ครับ
ตีปุ๊บใช้ลิกกี้นะปลอมแปลง
ดึงอันนี้เหรอครับ
ใช่ดึงมา
ดึงรถถังใช่ไหม
ใช่ใช่มาในสภาพนอน
แล้วผมตีต่อได้ใช่ไหมหรือ
ได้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 
อ๋อฮอนเหรอเดี๋ยวนะฮอนอีกตัวพลังสองเท่ากันอืมโคตีรถถัง
ได้ครับรถถังลงนรกไม่ได้กลัวอะไรกลัวไอ้สละชีพเพื่อชาติน่ะ
เฮ้แล้วก็ตีชนตัวฮอน
เฮ้ยโถมใช่ล่ะอ่ะตายคู่
ผ่านครับ
ตัวหนึ่ง
มือสาม
จ่ายสี่ทศกัณฐ์ล่อเมียไพสวนทำอะไรไหม
อ่าไม่ครับ
อ่ะยึดมาเลย
อืมนอนนอนใช่ไหมหรือว่ามันตื่น
ขอบ ใช่ใช่นอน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 อ่ะตีหนึ่งบ้าน
โอเค
จบเทิร์น
ไม่น่าอูดทำไม่ได้นี่ normal magic โอเค
เอาเวท normal magic มีมีมั่งความเจริญอะ
มีใบเดียว <chuckles> ครับโอเคครับขึ้นมือเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยังก่อนต้องต้องรอจั่วนี่ก่อนไหมครับ
ใช่ชัวร์ก่อน
โอเคอันนี้ของพี่ผ่านแล้วใช่ไหม
อ่าใช่แล้วแล้วตีหนึ่งบ้านแล้วก็ผ่าน
ผมจั่วหนึ่งแล้วก็ใช้ความสามารถอูด
อือฮึ
เอา normal magic ขึ้นมือพี่ยักษ์พลังเท่าไหร่ครับ
ห้าครับ
โอ้ใหญ่ตัวใหญ่อันนั้นเขายึดไปถาวรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ความสามารถ
ใช่ใช่พาวสี่เนาะ
ยึดถาวรยึดถาวรเลยยากถ้าถ้าสมมุติโคลงสุสานหรืออ่าถ้าลง
สุสาน
ถ้าถ้าสมมติโดนโดนหน้าต่างโคจะไปอยู่บนมือใครครับ
อ่าบนมือของน้องอ่ะ
ของผมใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่เมื่อกี้ใช้มีดปกติยัง
ยังครับ
โอเค
ยึดถาวรยากพลังสองโคสี่เจ็ดอ่าหน้าต่างใส่โคลัมบัส
ได้เลยเอาไปเลย
อืมหลุดไปนะครับ จ่ายสองเจมครับ
อือฮึ หึ ยอมจ่ายความเจริญเหรอโอ้เอาเรื่อง
เรียก
เอาเลย
เรียกฮอน
ว้าวซีโร่รันเดซี่อ่ะ
จ่ายฮอนลงเดซี่
โอ้เอาเรื่อง
อ๋อแต่พลังห้าเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะผ่านครับเดซี่เรียกผีเสื้อ
จั่วหนึ่ง จ่ายห้าจิ้ม
ครับ
ลงสวินนี่ ทศกัณฐ์ประกาศตี
ครับเด
ทำอะไรไหม
ผีเสื้อรับ
อ่าตายผีเสื้อตาย
อ่าเดี๋ยว ครับ
อันนี้ตีใส่เดซี่ สวินนี่
พลังเท่าไหร่ครับ
พาวห้า
เดซี่
มาโดนโดนยึดมาในเมจิกโซน แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ ดาวสิบแปด เอฟเฟกต์ของสวินนี่ เมื่อทำลายได้
อ๋อ
จบเทิร์น
มือเท่าไหร่นะครับ
มือหนึ่ง
ผมมือหนึ่งจั่วสองพลังเท่าไหร่บ้างนะครับ
ห้ากับห้า
แปะโลกเอียงครับ
เอาเลย
อืมถ้าถ้าตัวสวินนี่ถูกทำลาย
ไอ้ตัวนี้ตกลงสุสาน
ตัวที่ ครับอ่ารถถังลง
อือฮึ
สามัคคีให้รถถัง power ห้า
ตีตายคู่เหรอ
ครับ
โอเค ได้ได้ได้
ผ่านครับ
มือมีหนึ่งจั่วสอง ตี คุย
ครับ
จบเทิร์น
มือหนึ่งจั่วสองครับ จ่ายหนึ่ง
อือฮึ
ลงเจ๊หมวย
โอ้โหเจ๊หมวยอ่ะอุบัติเหตุหน่อยแล้วกัน
ครับ หน้าต่างใส่ยักษ์
อ่าได้เลย
ครับผ่านครับ
ฮะทำแค่เนี้ย
ครับมือหมด
จัวหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวนะเดซี่เอาเดซี่ลงสุสานลงนรกที่ยึด
อ่าใช่ใช่ใช่โอเคอ่ะจบเทิร์น
มือสามยัง
มือสี่
มืออ๋อโอเคผมมือศูนย์จั่วสาม
อือฮึเล่นหมดมือจริงเลย
ลงรถถังทำอะไรไหมครับ
ไม่เอาเลย
ล้มโต๊ะ
ว้าวโอเคได้ได้ได้
ใส่เข้าเด็กแล้วจั่ว
สี่
ต้องสับสับก่อนแล้วสับประเด็น
สับสับแล้วค่อยจั่วใช่อย่าลืมตัดครึ่งนะ
แล้วจั่วโอเคครับโอเคครับสี่มือมีสี่เหรอ
ครับผม
จ่ายสองลงโพ
โอเคเผาเป็นหกกับห้า
ครับหกกับห้าโพตีบ้าน
ได้ครับเป็นไหมนะพี่หน่วง
จั่วหนึ่ง
เอาอีกไหม
เดี๋ยวนะบ้านอ๋ออ่าอ่ารถถังตีอีกหนึ่ง
เป็นต่างโต๊ะตายแล้ว
อ๋ออันนั้นจั่วหนึ่งเหรอครับเหมือนกัน
ใช่จั่วหนึ่งเหมือนกัน
โอเคครับผ่านครับมือสาม
จั่วหนึ่งจั่วจากไลท์อีกหนึ่งจั่วจากไลท์อีกหนึ่ง แปะ เอส ดี บาซ่า
เอ่อทำอะไรได้นะครับเอส ดี
ทิ้งหนึ่ง search สาม แล้วก็ดันอวตารที่อยู่ใน Magic Zone ขึ้นมาข้างบน
อืม
ใช้เลือดจนขัดไหม
เลือกจนอ่าเอาเลยครับ
ในสุสาน
อมอ๋อเจม
จ่ายสี่ลงเปรตทำอะไรไหม
เป็ดเป็ดนี่ทำอะไรได้ครับ
กดเทคอัตโนมัติก็คือเปิด ride แล้วก็สั่งใช้งาน ride นั้นได้เลย
ครับอ่า
ทำอะไรไหม
โอเคครับเอาเลยครับ
อ่ะ เปิดหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ได้ทำ
มีมิจัง
มีมี่สำรวจห้า
เป็นเด็กที่ไม่ควรเล่นกับพี่วัด
แล้ว
งั้นเอาเจมขึ้นมือแล้วกัน เรียงไว้ใต้กองนี้นะ
ครับ
พาวเปดบวกทั้งสองฝ่าย สี่เป็นห้า พาวห้า
เป็ดพาวห้าครับ
จ่ายสี่ลงพี่หน่วง ทำอะไรไหม
อืมไม่ครับ
โอเค เอายาจากไงเด็ก จ่ายยาไปแล้วเหรอวะ อ๋อ จ่ายยาไปแล้ว ทิ้งมือหนึ่ง ยึด รถถัง
คงเอารถถังรถถังจะพลังเหลือสามเนาะโอเค
ใช่ อ่ะ แล้วพี่ก็ดันขึ้น
ดันขึ้นจากจากเอฟเฟกต์อะไรนะ
<coughs> จากเทค เอส ดีพาซ่า เอส ดี พาซ่า
อ๋อไอดีพาซ่าครับ
อ่ะตี ใส่โคลัมบัส
ตัวไหนนะครับเป็ดเป็ดพลังเท่าไหร่นะครับห้า
เป็ด ห้า
ครับ
หนึ่งบ้าน
ไม่นะพี่หน่วง
จบเทิร์น เผาเป็นหก
ตอนนี้มี power
หก
หกพี่หน่วงสี่
ใช่ แล้วก็สามยืนไว้ ยืนเป็นโลกมนุษย์
ผมมือหนึ่งมือสองจั่วหนึ่งแล้วก็จั่วจากพี่หน่วงอีกหนึ่ง
อือฮึ
ตอนนี้มือมือเท่าไหร่นะครับ
มือสอง
พี่พี่เอ่อพี่เป็ดคอสเท่าไหร่อะ
ข้อสี่ครับ
พี่หน่วงก็สี่ใช่ไหม
สี่ ใช่
อืม จ่าย มือสอง อยาก จ่ายสาม
อืมหกนาทีแล้วนะหมดเวลาโคตรไว
พี่พี่พี่เป็ดพลังเท่าไหร่
หกครับหก
หก พี่หน่วง
สี่
สี่ จ่าย จ่ายห้าเจมครับลงพี่วัด
อุบัติอ่าเดี๋ยว พี่วัดใช่ไหม
ครับ
อ่ะพี่อุบัติเหตุใส่พี่วัดก่อน แต่เทคทำงานอยู่
อ๋อ โอเคครับเทคทำงานก็คือเดี๋ยวผมอ่านผมไม่เคยใช้ตัวนี้
อือฮึ
คือจั่วจั่วมือจนเท่ากับห้า
ใช่ใช่
ไหม
<coughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็วัดเทียบคอร์สใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าได้เลือกจะทำอะไร
เอ่อ ถ้าถ้าเอฟเฟกต์ที่สามครับควบคุมคือจน draw phase ถัดไปก็คือหมายถึงผมจบ turn ที่ draw phase ถึงเป็นหรือว่าเป็น draw phase หน้า
ใช่ก็กลับมา ถูกถูกต้องต้องเป็น draw phase พี่ถูกแล้ว ใช่
อ๋อคือผมจบปุ๊บก็คือคืนเลย
ใช่
อืม เอ่อ อ๋อ ยากจัง สองบวกสอง อืม
โอ้โห
อ่า
มีแต่ react
งั้นเอาเอฟเฟกต์ เอาเอฟเฟกต์สาม
อือฮึ
ควบคุมพี่หน่วง
โอเคได้อ่ะ โห react เต็มมือเลยอ่ะโอเค
อันนี้เป็นพี่หน่วง ก็จะมีเออเดี๋ยว ผมเอาการ์ด พี่หน่วง แล้วก็
โอเค
ใช้เอ่อเลือกจนครับ
เอาเลย
เดี๋ยวนะ จาก ขอดู จากสุสาน
อือฮึ
เป็ดเป็ดพลังหกใช่ไหม
หกใช่
เอารถถัง
โอเค
ลงรถถังครับ
โอเค เดี๋ยว speed นิดนึงนะ เวลาเหมือนจะใกล้ละ <laughs> ยี่หกแล้ว
พี่พี่ พี่หน่วงตีเป็ดครับ
พี่หน่วงยึดเป็นเป็นนอนนะ เพราะว่าพี่ตีไปแล้วมันเป็นนอนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ่ะ อืม
รถถังแรกกันไหมล่ะ
ใช่ใช่อ่ะแลกรถถังครับ
โอเคได้ จบใจไหม ฮัลโหล ตีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมา อ่ะ
จบเทิร์นคืนพี่หน่วงครับ
โอเค แล้วก็ตั้ง ตั้ง เทคเปดเปิดเป็น ไม่นะ มา มาม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอ่ออ๋อเออเปิดมันเปิดได้ไงนะครับเอ่อเอฟเฟกต์เปิดใช่ไหมเทิร์นเทิร์นละครั้ง
ตัวหนึ่ง เอฟเฟกต์เปดใช่แล้วก็ตัวอีกหนึ่ง
โอเคครับโอเคโอเค
พี่หน่วงคือในสภาพนอนนะ
คืนมาเป็นนอนใช่ไหม
ใช่คือในดอเฟส
อ่า แต่ว่าเขาไม่ได้ตีนะ คือตอนยึดไปอ่ะ ก็คือมันนอนอยู่แล้ว แล้วกลับมาก็ต้องตื่นหรือเปล่าคุณซิล
ไม่ไม่คือมัน
นอนยาวเลยใช่ไหม
ยึดมาในสภาพไหนเป็นไปกับสภาพนั้นใช่
อืม โอเค
อืม
จ่ายสี่ลงเปรต
แป๊บนึงครับ อ๋อ อุบัติเหตุครับ
โอเค รีแอคใช้แล้ว เช็คความเจริญตัวอีกสอง จ่ายสี่ลงจ่ามะนาว จ่ายอีกสี่ ลงทศกัณฐ์ ตีสองบ้าน
ครับ ไม่นะมนโท ไม่นะโดม
โอเค จบเทิร์น
ครับ ตัวหนึ่ง เอฟเฟกต์ไม่นะมนโท
อือฮึ
จากนรกครับ
เดี๋ยวตอนนี้พาวเปลี่ยนเท่าไหร่วะเนี่ย สี่ สี่ บวกสี่ พาวเก้า
เก้า จ่ามะนาวพลาพาพาวเท่าไหร่นะครับ
ห้า
ห้าแล้วก็ยักษ์ที่นอนอยู่เท่าไหร่ครับ
ห้า แล้วนี้ก็สี่
เดส
โอเค
ก็
โดมอ่ะ
โดม
สามจิ้ม
เสิร์ชเจม ไม่บอก
โอเค สามสิบแล้ว เยี่ยม
จ่ายจ่ายสามลงแมงปอครับ
อือฮึ
เอ่อมีพาวเท่าไหร่บ้างนะครับ
เก้าสี่ห้าห้า
เก้า เก้าสี่ห้าห้าวัด
มือมีกี่ใบเอ่ย มือมีสองโอเค
มีมีสองครับเก้าสี่ห้าห้าแมงปอมีพิษตีสามมะนาวครับ
แล้วบึ้มใคร
เอ่อเดี๋ยวนะถ้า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 ผมใช้ขอให้ทั้งตัวมีแต่เอ่อเราจะตีเข้าไหมครับ
เข้า ชาย
ครับ
อ่ะ แล้วก็เลือกทำลายตัวไหน
ก็ก็ก็ตายอยู่ดีทำลายเป็ดคอสเท่าไหร่นะครับ
สี่
เป็ดคอสสี่ทำลายทำลายเป็ด
โอเค
ครับผ่านอ่าผ่านครับ
มือมีศูนย์ตัวสาม
ผมเช็คผีเสื้อ
จ่ายสี่ลงเจ๊ก
ว่าหมด ครับผมเรียกผีเสื้อ
มีหมาในสุสานนะ อ่ะ ทิ้งมือหนึ่ง
มีอะไร
มีหมาในสุสานนะ ถ้าประกาศตีจะดิดมือ อ่ะ ทิ้งมือหนึ่ง ยึดมาเลย ยึดเดซี่ เอ๊ะ เออ ยึดเดซี่
ครับ
เจ๊กตีทิ้งมือ ทิ้งมือเลย
เอ่ออันนี้ผม react ทันไหม
มันประมันเริ่มประกาศตีอ่ะ
ถ้าตอนตอนประกาศตี
ใช่ มันประกาศตีแล้วมันทิ้งมือเลย เพราะไอเฟกของเจ๊ก
อ๋อถ้าถ้าใช้มอนตี้สวนไม่ได้
ใช่ เพราะว่ามันทิ้งมือไปก่อนแล้วอะ เพราะว่ามันบอกว่าเมื่อเริ่มประกาศตี
โอเค
โอเค ใส่นั้น โอเค แล้วก็ตีสามบ้าน
อืมครับ
ก็จบเกมนะ โอเค
ครับโอเค
โอ้